สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค นั่นก็คือมีดหมอเทพศาสตราเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ในสายหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเล ซึ่งหลวงปู่เทพศาสตร์ทะเลนั้นได้ถ่ายทอดวิชามีดหมอมาสู่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ แล้วหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพก็ได้ถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่อพัฒน์อีกที วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสมลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆและถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง หลวงพ่อพัฒน์ท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจวัตถุมงคลนะครับ 097-019-5618 แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ หรืออีกหลายๆช่องทางนะครับลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมมหาบุญสร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อ ศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาเริ่มกันที่ มีดวาระพิเศษ มีดในตำนานที่หายากสุดๆณตอนนี้นะครับนั่นก็คือ มีดรุ่นหอระฆังปี60ที่นี้ก็จะเป็นนะครับมีด หอระฆังปี60ขนาดสาริกา 1.5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 3 นิ้วนะครับต่อกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ สลัดเล่มนี้นี่หมายเลข 423จำนวนการสร้าง 500 เล่มนะครับ ต่อโค้ดระฆัง ด้านฝักทำจากไม้ประดู่เสาศาลาหลังเก่านะครับ มีรอยจานที่แหม นะครับหลายจุดเลยนะครับ สภาพสวยนะครับซองเดิม ปลุกเสก4วาระกับอีก1ไตรมาสนะครับ รวมทั้งเสา5ปีศูนย์เลิกวันพญาวันหรือเลิกเสา5ข้างขึ้น นะครับทำอะไรก็จะมีแต่ขึ้นเฟื่องฟูสถาพรนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนี้หายากมากๆแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักถามมาได้นะครับ หรือจะเป็นขนาด 2.5 นิ้วแบบนี้เลยนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ เดี๋ยวนี้หมายเลข242นะครับจำนวนการสร้าง350เล่มเท่านั้นนะครับ สำหรับมีดปากกา 2.5 นิ้ว ต่อโค้ดระฆัง ด้านฝักทำจากไม้เสา ศาลาหลังเก่านะครับเป็นไม้ประดู่ สวยงามเลยนะครับมีรอยจาน ที่แหมนะครับหลายจุดเลยนะครับ เป็นมีดที่มีประสบการณ์สูงนะครับปลุกเสก4วาระกันเป็น1ไตรมาสนะครับ เป็นมีดในตำนานเป็นมีดหลักอีกรุ่นหนึ่งที่ นักสะสมรุ่นเก่านะครับและรุ่นใหม่ด้วยนะครับสอดแสวงหากันอยู่ สำหรับใครสนใจก็ทักถามมาได้นะครับ ส่วนในการก็จะเป็นนะครับมีดขนาดปากกา 2.5 นิ้ว 8 รอบ 9 มงคล ใบเหล็กน้ำพีผสมมวลสาร 9 อย่าง 9 มงคล ตอกลายเสมาเต็มใบทรงเครื่อง แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ เล่มนี้หมายเลข 76จำนวนการสร้าง 400 เล่มนะครับ ใบเหล็กน้ำพีเล่มนี้ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้เสาโบสถ์เก่าอายุ 230 กว่าปีสมัยอยุธยาโน้นเลยนะครับแม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลัง ซองเดิมนะครับมีรอยจานที่ฝักด้วยนะครับ อาจจะเลือนลางไปบ้างแต่ก็ ถือว่าเข้มขลังคลาสสิกนั่นเองนะครับ มีด8รอบ9มงคลถือว่าเป็นมีดหลัก มีดที่นิยมมานานแล้วนะครับสำหรับนักสะสมรุ่นเก่า นะครับค่านิยมไม่เคยตกนะครับถึงแม้บางรุ่นเนี่ยอาจจะแซงไปบ้างนะครับแต่ก็ ถือว่าเป็นมีดที่ยังได้รับความนิยม มาอย่างยาวนานนะครับ สำหรับใครที่มองหาอยู่ก็ทักถามมาได้นะครับ ส่วนรายการต่อไปก็จะเป็นนะครับมีดต้นปี 63 นะครับ ขนาด 5 นิ้ว ตอกลายหน้าเกี้ยวแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับ เป็นมีดที่ดูง่ายมากๆนะครับ นี่นะครับจากลายตอก วิ่งๆเลยนะครับ เป็นมีดที่ออกปี 63 นะครับ ตอกโค้ดพัด99นะครับเล่มนี้นี่ คนที่ต่อโค้ดเนี่ยนะครับมือไม่นิ่งนะครับเลยตอกเบิ้ลนะครับ เลยกลายเป็นโค้ดเนี่ยค่อนข้างที่จะดูยากนะครับแต่มีดเนี่ยแท้ดูง่ายนะครับ คนที่ก็ดูลายตอกเป็นแบบนี้นี่นะครับไม่ต้องส่องโค้ดเขาก็รู้นะครับ นี่นะครับ มีดดูง่ายมากๆนะครับ ด้านละฝักทำจากไม้สลาลังเก่าอายุเกือบ100 ปีเลยนะครับเพื่อน มีรอยจานที่ฝักด้วยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นมีดต้นปีนะครับ นี่นะครับ จะหามีดต้นปี จริงๆเนี่ยยากนะครับก็คือดูจากแหมแล้วก็ลายตอกของมีดเนี่ยแหละครับ ดังนั้นนะครับเล่มนี้นี่ถ้าโค้ด คมๆนะครับตอกโป๊กเดียวเนี่ยนะครับเล่มนี้ต้องมีเกิน 2,000 นะครับ แต่เล่มนี้นี่คลิปนี้นี่ไม่ต้องรอไลฟ์สดวันอาทิตย์เลยนะครับ 1,200 บาทนะครับใครพร้อมปิดได้เลยนะครับ มีต้นปีแบบนี้หายากเลยนะครับลายตอกเนี่ย ลายตอกหน้าเก็บแบบนี้นี่หายากเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับ 1,200 บาทนะครับไม่ต้องรอไลฟ์สดเลยนะครับปิดได้เลยนะครับ สื่อรายการก็จะเป็น มีดในตำนานเลยนะครับ แต่ทีนี้ก็จะเป็นนะครับมีดขนาด 5 นิ้วกรรมการ ไตรมาสปี 60แต่ทีนี้จะเป็นนะครับมีดใบขนาด 5 นิ้วตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับดูลายตอกซะก่อนเลยนะครับเพื่อนๆลายตอกแบบนี้ถือว่าสวยงามอลังการนะครับ ตอกโค้ดพัดลายเซ็น ซึ่งอย่างที่ผมเคยบอกนะครับมีดปี 60 เนี่ยโค้ดพัดลายเซ็นตัวนี้นี่จะตอก 3 นิ้ว 2.5 นิ้ว แล้วก็ 1.5 นิ้วนะครับ แต่ถ้ามาต่ออยู่บนมีด 5 นิ้วเมื่อไหร่ นั่นแสดงว่าจะเป็นมีดที่มีความพิเศษนะครับแน่นอน นะครับ แล้ว เคยเห็นแต่หน้าเกี้ยว อีกฝั่งหนึ่งเป็นอย่างนี้นี่ไม่มีเห็นแน่นอนนะครับมีอยู่แค่9เล่มในโลกเท่านั้นนะครับ นี่นะครับตอกลายยันครูหลวงพ่อเทพสัตว์ทะเลนะครับเป็นลายที่ นะครับเป็นลายเดียวกับที่ต่ออยู่ในมีดไตรมาสปี 60 นั่นเองนะครับ เป็นคล้ายๆมีดต้นแบบนะครับ สร้างน้อยนะครับเพียง9เล่มเท่านั้นนะครับไม่ได้รันหมายเลขนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ปลุกเสกหลายวิธีหลายวาระนะครับโดยเฉพาะไตรมาสปี 60 ด้วยนะครับ เป็นมีดที่ แจกกรรมการผู้ร่วมงานเท่านั้นนะครับทำมาเฉพาะเลยนะครับ นี่นะครับลายหน้าแก้ววันนี้นะครับแล้วก็ลายยันครูอยู่ในเล่มเดียวกันแบบนี้นี่โอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ขนลุกนะครับเนี่ยจับแล้วนะครับ นี่นะครับต่อโค้ดพัดลายเซ็นแท้ดูง่ายสบายตานะครับ ด้านฝักทำจากเขาควายนะครับไม่ใช่ไม้นะครับเป็นเขาควายนะครับขัดเงาอย่างดีสวยงามเลยนะครับ แหมสามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลัง นะครับ เป็นมีดที่หายากเป็นมีดในตำนานนะครับที่โอกาสจะเจอเล่มที่2เล่มที่3นี่ยังยากเลยนะครับ นี่นะครับตั้งแต่เล่นหามาก็มีเล่มนี้แหละครับที่หลุดออกมาให้ได้เชยชมนะครับ สำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับ สุดยอดมีดหายากนะครับ รายการต่อไปก็จะเป็น มีดขนาด5นิ้วปี66นะครับ นี่ถือว่าเป็นลายนิยมสุดนะครับแต่เป็นสมัยก่อน นะครับนั่นคือลายเสมาครึ่งใบนะครับ เสมาครึ่งใบลายนิยมสุดนะครับสำหรับมีดวัดมี5ลายนะครับลายที่นิยมสุดก็คือลายเสมาครึ่งใบแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ด้านฝักทำจากไม้สลาลังเก่าอายุเกือบ100 ปีเลยนะครับแม้สามกษัตริย์ยกคิ้วมีเข้ามาแค่1เล่มเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ทักถามได้นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็นนะครับมีดขนาด5นิ้วไม้ขนุน ปี66นะครับ ตอกลายกงจักรนารายณ์แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังเลยนะครับ ต่อโคดพัด66นะครับ หน้าฝักทำจากไม้ขนุนตายพรายนะครับหนุนชะตาหน้าที่การงานการเงิน นะครับ แม้สางสัตว์เจ้าคิ้วสวยงามเข้มขลังนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ทักษะมาได้นะครับ ส่วนอีกรายการก็จะเป็นนะครับมีดขนาด5นิ้วปี6เช่นกันนะครับ ตอกลายเสมาเต็มใบแล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังนะครับต่อโคดพัด66ด้านละฝักทำจากไม้ขนุนตายพรายนะครับหนุนดวงชะตาหน้าที่การงานการเงิน นะครับแม้สามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเข้มขลัง สำหรับใครที่สนใจก็ทักถามมาได้นะครับ นอกเหนือจากมีดแล้วเราก็จะมี พระปิดตาปลดหนี้กรรมการนะครับ นี่นะครับ องค์ที่เลี่ยมเก็บผิวไว้แล้วก็จะ สวยประมาณนี้เลยนะครับ พระปิดตาปลดหนี้เนื้อรวมผงพุทธคุณปัดทอง นะครับมีโค้ดที่เข่า นะครับ ลงยาแดงนะครับ พระปิดตา ปลดหนี้ที่โด่งดังก็ของหลวงปู่โต๊ะนั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดเชื่อมั่นในพุทธคมของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยรุ่นนี้นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับปลุกเสกเดี่ยวในโบสถ์วัดห้วยด้วนนะครับ เสกแบบปิดโบสถ์นะครับไม่ธรรมดาสักทีเดียวเลยนะครับ จะหารุ่นที่เสกในโบสถ์นี่ยากนะครับเพราะว่ายุคหลังเนี่ยปีหลังเนี่ยเสกอยู่ที่โดมประลัมพิธีนะครับ พระที่เสกในโบสถ์เนี่ย ก็คือยุคต้นนั่นเองนะครับ สวยงามกล่องเดิมนะครับสำหรับท่านที่มองหาอยู่ นะครับ ก็ทักถามมาได้นะครับ รายการก็จะเป็นนะครับตะกรุด ประกำช้างนะครับ ยุคต้นนะครับก่อนปี 60 แน่นอนนะครับ เชือกประกำช้างนี่ว่ากันว่าเป็นเชือกที่ขนาดช้างเนี่ยมีพลังมหาศาลเนี่ยเชือกประกำช้างก็ยังเอาอยู่นะครับ หมายความว่า พุทธคุณจะเด่นในทาง ปกป้องคุ้มครองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่เป็นหัวหน้างาน นะครับที่จะ control ลูกน้องได้หลายคนนะครับ ควบคุมลูกน้องยากเนี่ยนะครับ ต้องพึ่งพาพุทธคุณของเชือกประกำช้างเลยนะครับ คุณโบราณอาจารย์เนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ นอกจากจากกันคุณไสยมนต์ดำแล้วนะครับก็ลองคิดนะครับขนาดช้าง ยังเอาอยู่นะครับดังนั้นนี่ลูกน้องนี่ครับ ไม่น่าจะเกิน นะครับพลังพุทธคม นะครับที่บรรจุอยู่ในตะกรุดนี้นะครับ ใครที่สนใจก็ทักถามมาได้นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็นนะครับ สาริกา อันนี้จากตู้วัดเลยนะครับอยู่ในน้ำมัน มหาเสน่ห์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวัตถุมงคลยุคต้นจริงๆเลยนะครับ ซึ่งยุคหลังๆเนี่ยไม่มีแล้วนะครับที่มีในน้ำมันนะครับก็จะเป็นแค่สาริกาธรรมดา นะครับ สายที่มองหาอยู่นะครับแนวเมตตามหานิยมเจรจาค้าขายนะครับก็ทักถามมาได้นะครับ ส่วนรายการก็จะเป็นนะครับสิงห์สามขวัญรุ่นแรกนะครับ นี่เลยนะครับ ออกปี 5758 นะครับพร้อมบีดพญางิ้วดำ ฟ้าผ่ารุ่นแรกนั่นเองนะครับ ปลุกเสกพร้อมมีดหมอเต็มวิชา นะครับเมื่อปี 5758 นั่นแหละครับ นะครับมีพระคาถาอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เลี่ยมไมคอนอย่างดีนะครับมีเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามา3ชุดนะครับ นี่เลยนะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับเป็นของที่หายากแล้วในปัจจุบันนะครับ สิงห์เนี่ยให้พุทธคุณทางมหาอำนาจนะครับ นี่เลยนะครับสิงห์สามขวัญนะครับต้นตำรับก็มาจากหลวงปู่เทพสัตทะเลนะครับแล้วก็หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับก่อนที่จะถ่ายทอดมาสู่หลวงพ่ออีกที นะครับ วิชาสิงห์เนี่ยนะครับสิงห์สามขวัญรุ่นแรก นะครับใครที่มองหาอยู่ก็ทักถามมาได้นะครับ อย่าลืมนะครับเรามีนัดกันทุกวันอาทิตย์นะครับ ไลฟ์สดแบ่งปันวัตถุมงคลนะครับ ส่วน รายการไหนที่อัดคลิปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรอถึงไลฟ์สดก็ได้นะครับสนใจรายการไหนเนี่ยทักสอบถามมาได้ นะครับราคาเปิดอยู่ที่เราราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง นะครับ บางรายการเนี่ยมีน้อยนะครับ ต้องอาศัย ความเร็วนิดนึงนะครับถ้ามัวแต่รอไลฟ์สดเนี่ยนะครับ วัตถุมงคล ชิ้นโปรดเนี่ยนะครับอาจจะอยู่ไม่ถึงไลฟ์สดนั่นเอง นะครับ ต้องมีแบบนี้เลย จะเรียกว่าเด็ด ทางร้านของเรา ยังมีมีดวาระพิเศษวัดสร้างเอง ปีลึกๆหายากๆที่นิยม ให้เพื่อนได้เช่าหาบูชากันนะครับ รวมทั้งมีดวาระปกติวัดสร้างเองปีลึกๆรวมถึงปีใหม่ๆ ทางร้านของเราก็มีให้เช่าบูชาเช่นกันนะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกๆคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกๆคน